มาเด้อพี่น้องแฟนคลับครับผม
มีเฝ้างัดไหมลูกที่หมอสักก่อนเด้อ
บ่ว่าจะสิอยู่ในประเทศต่างประเทศครับผม
โอ้โห
เอาเลยครับ
เก็บช้าๆเพราะว่าเราบ่ได้จุดมันแล้วเนาะ คันคนมาก็สิเร่งสปีดขึ้นอยู่ค่ะ
อืมอืมพี่น้อยห้องดู เอาพี่น้อง ออนซ่อนนี่นะครับคำว่าออนซ่อนของคนเฮา
เอาคือพี่น้องเบิ่งในลูก งามงามเฮ็ดเลยยังงามก็ดอก
ว่าแหน่ค่ะขาแหม เอาเถอะ
ครับพ่อครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง
ซีพี่น้องเบิ่งในลูก
เสียงสั่นแล้วค่ะ
เสียงสั่นสะท้าน
<laughs> มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดบาทนี่ครับ
เห็ด
พูดอะ
ที่สุดเลย
แม่นบัดเลยได้ครับนี่ ฮะ
เห็ดปวกครับผม
บอกแล้วก็ไม่ได้รอซาได้ครับมันละแดดฮ้อนก่อนมันละเหี่ยวแดดต้องเอา
ต้องเอาแล้วนะครับเนาะป๊
โอ้ย
แทบ
อด
แทบไม่ได้ดอกบานเลยได้อพี่น้องเลย
อีพ่ออีแม่เอ้ยมาขักมาแหน่แต่เนาะ
เอิ้นแม่ตู้มาแม่ต๊อก
อุ้ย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 เบิ่งนะครับเบิ่งแหน่ผมแม่ครับเนี่ยสากลากอยู่ป๊อดโถ
เอาเปิดเอาแจ้งๆให้พี่น้องเบิ่งก่อนเถอะ
พุ่นนะถ้าพุ่นกับแม่ป๊อดถ้าพุ่นกับแม่ดีครับผมพุ่นนะ
แม่นเบิดได้ผู้ทางเตอเข้าไปก็มีอีกได้ลูก
นี่นี่ครับนี่นี่ พุ่นนะป๊อดโถ แต่พุ่นก็มีอีกครับ
นี่ต้องได้จีมซะก่อนเนาะ
อืม
เห็ด
โอ้
โอ้
ระบาดเห็ดระบาด
ลืมเบิ่งหัวโป้ยเกือบทับมองนี่
แต่ที่หน่อยจัดเลยครับผม
เอาชิมลูกบาน
ป๊าดพี่น้อง สั่น
สั้นสูครับผมอย่าสัญญาณเด้อ
มีเคยเห็นบ่ลูกรุ่นนี้
โอ้ คักๆๆๆ
คักแล้วก็อยู่หม่องเป็นแปลนเนาะขึ้นมาดอกน้อยๆซบลบเซฟเล็บ
งามขนาดเด้อพี่น้องนัดนี่ ดินก็คุยคุยพุยพุยเสียละ
โอ้ยงามดีครับ นี่ไหมครับจุ่มนี่ไหมว้าโถ
เก็บง่ายพร้อมเดะ
หม่องนี้ก็มีเด้อครับนี่
อู้ยหม้องนี้จองเด้อพ่อ
เนี่ยหม่องเนี่ย
เอาแม่ลูก
ปลาโทปลาโท
เธอสิทธิ์เต็มที่มือนี่ จังสันก็ได้
เปิดไว้จะน้อยให้พ่อแม่พี่น้องเห็นขาแน่นอนเนาะเอาเลยใส่
เอาจิ้มบาน
ทำอะไรทำหนึ่งก็จิ้มรวดเฮา มาเด้อพี่น้องแฟนคลับครับผม
มีเฝ้างัดไหมลูกที่หมอสักก่อนเด้อ
บ่ว่าจะสิอยู่ในประเทศต่างประเทศครับผมอยู่ไกลอยู่ไกล มันเก็บเห็ดนำพ่อน้อยซอยเดิมเด้อครับพี่น้องครับ
รอบ รอบที่ห้าเด้อพี่น้องนี่
เก็บตกแล้วเก็บตกอีก
เห็ดปวกป๊าดโถ
แต่ละรอบนี่อ้อหลาย
รอบนี้ออกหลายบ่ครับพ่อ
รอบนี้ออกหลายคัก
หลายมือเด้ โหดะพี่น้อง
แบบว่า พ่อน้อยไปเก็บผู้เดียวกันหลายเลยครับนี่บ่ได้ไปถ่ายอันนี้
กระยังเฮาลูก กระยังเฮาได้มองตังดีบ่
พ่อน้อยบอกว่าอู้มาถ่ายรูปรอบนี้
เดี๋ยวกันเด้อ
มันงามคัก
เดี๋ยวถ่ายรูปเพื่อพี่น้องเห็นจุด เด็ดเด็ดสิเนาะ
ที่สุดเลยครับผม
แต่ก็ ยังมีเด็ดไปอีกอยู่ได้ครับหลายจุด
เด็ดอยู่จุดนี้บ่ครับพ่อ
แม้นมองเดียวนี่แหละลูกแต่มันอยู่หลายจุด
อ้าใส่ฟ้อนอ้อมก่อนเด้อจุดน่ะ
ใหญ่อยู่
เอาแบบยาวๆเลยเนาะครับเนาะแบบ
ว้า
exclusive ยาวๆเลยเนาะ
คิดว่ามีเต็มกระยังกันสักหน่อยละมัน
แบบเฮ็ดเก็บเห็ดปวกแบบเอาแบบคนเบิ่งจนแบบ
คิดฮอด <coughs> หมู่แม่ตู้เด้อ
โอ้จังสี่เนาะ
มื้อจั่งซี้เพิ่นบ่มา
เดี๋ยว
เฮ็ดจั่งใดล่ะเรา
แบบว่าเฮาเฮ็ดนาน
เรา
ขั้น
บอกอั่น
ไว้ก็
ขั้น
มื้อวานบอกเพิ่นนอนอยู่นำก็บ่นอน
เราบ่นอน
นี่ กระยาแล้วได้ตอนพ่อดองแม่ดองเมื่อกินน้ำอยู่พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้ก็ได้งามไปดีเนาะลูก
ใช่
ดอกบานดอกนึงก็มีได้เลย บานกับบานพองามๆไหมครับพ่อ
จีจีครับผม
เห็นบ่หลายตรง
อัน ขยุงขยุงกั้งมีท่านได้
เห็นครับ
จบเจอนั่นแหละอันนี้ใครมันขันยุง ขันโฮมก็ได้
มื้อนี้ไส้ก็สิเอาเห็ดไปฝากยายทูนครับผมเป็นพี่ไส้ อ่าแม่ปางครับอยู่
มื้อนี้เดินทางไปเขื่อนลำปาวค่ะมื้อนี้
แถวเขื่อนลำปาวครับผม
บ้านนาเสือกเด้อค่ะผู้ใดอยู่บ้านนาเสือก
ผู้ใดอั่นอยู่บ้านนาเสียก็ฝากคอมเมนต์หน่อยเด้อครับผม
มากินเห็ดค่ะ
เออ
เพิ่น
เดี๋ยวสิเอาไปฝาก
เพิ่นเอาไปได้ทบประเทศแล้วบ่ลูกช่วงนี้ได้เนาะ
ก็ไปได้อยู่เด้อครับเพราะเราก็
ไปคราวเดียว
เฮาก็ไม่ได้ไป
ใส่แมสป้องกันเจ้าของนะครับ
ไปแซ่เนาะ
เอาเห็ดลงไหนก็มาได้แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เริ่มปลดล็อกปลดหยังหลายๆอย่างแล้วครับ
เหมือนหาดดอกเกดอันอิหยังเกาะอัน
หาดดอกเกดก็เริ่มมีนักท่องเที่ยว
หม้องอันนั้นก็เริ่มมีคนมาเที่ยวแล้วเดะ
หม้อง
โอ้
ท่อระบายน้ำก็มีแบบนักท่องเที่ยวก็หลายอยู่เด้อครับพ่อครับต้องขี่รถผ่าน
อืมเพิ่นมาแล้วเนาะ
เขาเอิ้นอิหยังเกาะพ่อสปริงเวย์
เดี๋ยวพอยันกระยังทับทางเอากันนะ
อันนี้นี่กำลังบานครับผมกำลังเป็นสาวครับนี่
จักซาสิว่าจั่งใด
โอ้อันนี้แม่ขอต้องพอเบิ่งดอกนี้นะครับท่าน นี่ดอกนี้นะครับ
โอ้มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย
เนี่ยค่าเครือใหม่เด้อหม้อง
ปุดะ
อืม
สุบลบอยู่ว่ามันนักเรียนเฮาแถวพี่น้องเอ้ย
อัปเดตเบิ่งผลงานเฮานะครับพี่น้องครับ
ยับกระยังไปมองนี้กันนะลูกพ่อ
ครับพ่อ
จำเบิ่งเห็ดเด้อจ้ะ
พี่มองนี่พี่น้องเรามีได้เห็นนำกันเอ้า
เออโถเก็บบ่นั่นพ่อ
พี่มาโดดเด้อลูก
หานาทีได้สิเครื่องก็ยังแล้วครับ
เอา
งาม
อืม
ไป จุ่มนั่นไอ้ตำ
จุ่มนี่วะจุ่มนี่วะครับ
จ้ะ
นี่สาๆจะหน่อย พ่อแม่พี่น้องนี่สิบ่ได้เวียนหัว
วันนี้พาพี่น้องเก็บเห็ดดอกจุ่มๆงามๆนี่แหละพี่น้องเลย
อัน อันพี่น้องบางคนอาจจะว่าเก็บช้าปานนี้บ่ทันกิน อัน เก็บเร็วมันเวียนหัวเด้อค่ะพี่น้อง ก็เก็บช้าช้าเพราะว่าเราบ่ได้จุดมันแล้วเนาะ คันคนมาก็สิเร่งสปีดขึ้นอยู่ค่ะ
นะก็มีแต่ละห้องเพิ่นเก็บนำนะลูกเอ้ยหลายปานนี้เก็บไปกินน้ำเดียว
แต่แม่น ตำเก็บตำก็ สิว่าจั่งใดให้ตำ <laughs> คลิปจั่งซี้ ตำเก็บบ่เป็นปานใดเด้
เพราะว่าเออ นี่ค่ะมัน
แต่ว่าก็เบิ่งจากคลิป
มัน มันอยากเก็บเร็วอยู่ค่ะ คันบ่ได้ถ่ายคลิปก็สินำเอานำเอา
อืมการเก็บช้าๆมันสิเบิ่งแบบยามถอนขามาปุ๊ดนี่อืม
แม่น
เฮ้ย เอาลูก
โอ้ย พู้นน่ะ
อู้จุ่มนี่จองจอง
เอาตีลูก
ใส่จุ่มไหนใส่
จุ่มจุ่ม
เด้ มีแต่ขาใหญ่ๆตัว
เอาเอาไป
จุ่มนั่นก็จอง จุ่มนี่ก็จอง
เอาเอาเอาหมดเอาหมด
<laughs> พอเราได้เก็บนำบ่เนาะไป เอาจุ่มพี่ก็ได้จุ่มบังๆอยู่เนาะ
โอ้ พอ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 
โอ้คือไหมพี่น้องเอ้ย
โอ้จุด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  ซุ่มไปครับซุ่มไป
ว้ายพ่อพ่อ
ซุ่มไปนะครับ
<laughs>
อือหือพูดนะครับอุ้ย
นี่ทุดกันเนาะ เบอร์ตองพุ่งๆมันแม่นหมดได้ลูกเนี่ย
อู้ไปแล้วพ่อ <laughs>
เอามีเป็นเพื่อหลายดอกที่ดอกลูกเอ้ย
อืม โอ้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 ยพอยแม่ครับ
เปิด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 มา
มาเด้อจ้ะ
นำเลยใส่ ป๊าดถูกไหม ปาโทปาโทเบิ้งนะครับเบิ้งนะครับพูดไหม
โอ้ดินมันหลุมดึงก็จะได้เด้
โอ้ย
แม่นพ่อเก็บง่าย
ได้การได้การสมพ่อดอกมันงามดินมันหลมแถวนี้
ปลาหักไหม
นะคะโอ้หมด
มันเป็นหอคอยครับ สูงสูง
ขายาวเจินเทิน
ขายาวคือคนเก็บ
คนเก็บขายาวหรอบ่
<laughs> ก็ว่าผู้หนึ่งอยู่นั่นละ
บ่คันใดคือมื้อนี้สะโพดแล้วพี่น้องมันจังคือเก็บเห็ดซุมื้อก็คืออยู่ว่ามื้อนี้คือกว่ามื้อตะเก่า
อืม
มื้ออื่นคักกว่านี้
มีแน่ระยะมือสองมือนี่เกิดเห็ดนะ
แม่ไส้โอ้
เพิ่งแน่พี่น้องเห็ด
ปาโถ
งาม อ๋อหมดแน่เล็กน้อยมีเป็นเผลอ อ๋อจี้เมาลูก
นี่ครับ จุ่มนี้นะครับ
อืม
โอ้โห
เอาเลยครับ
อืม
งัดวงหัน
ส่วนสวบมือนะไส้
ดอกปีนไปดอกนึง
สวบ อืม อืมอืม หนึ่ง
อืมพ่ออย่ามาข้ามเขตนะ
สอง
บ่เอาเดี๋ยวพ่อเปิดไว้ทาเด้อทางนี้
สาม สี่
ให้ลูกสาวเอาคักๆ
ขี้ถี่ฮอดพ่อเก็บบัดนี้
เงี้ยมาหลายมื้อแล้ว
<laughs>
มีแต่ข้าแพ็กเกี่ยวอย่างเงี้ยนี่นั่ง
เอ อ นั่งแพ็กแก้วอยู่ผู้ใดขี่กายเรือนเพิ่นก็ อั่น
ยกถุงเขาเบิ่ง
ยกถุงเห็ด
จะอ่อนเด้วะ
เออ ใจสิขาดแล้วทางนี้
เออทางนี้มีได้ลูกมันยุดอยู่แค่นั้น มืออื่นมาละลามต่อมาอีก
ทางอื่นเพิ่นได้คือกันบ่คือไทยเป็นช่วงไอ้มาดามกบไอ้ตองแดงเลาได้ไปเก็บบ่ครับช่วง
ได้ได้
เพราะหรือว่ามันอีสานออก
ก็สิ บ่พลาดนะ เพราะว่าผู้ใดก็โพสต์ภาพ อั่น เห็ดปวกลงเฟซว่าซั้น
ครับ
เห็ดระโงกก็ออกหลายปีนี้
เห็ดระโงกออกหลายเนาะ
อีสานเหนือใต้ภาคกลางภาคกลางมันอะไรมองออก
กาญจนบุรีเห็ดปวกอร่อยที่สุด
เออออกก็กูมองละสาพอขึ้น
อืม คือคืออร่อยที่สุดไสอยู่กาญจนบุรี
ทรายก็ฟังเพิ่นรีวิวมาแบบว่าเพิ่นสิบ่ได้จิ้มเอาคือเราเดะ
มันหวานบ่ครับ
ขูดเอาเลย
ฮะ
รากมันสิยาวแบบเพี้ยครึ่งแขนพู้น
มีหลายสายพันธุ์เลยเนาะ
อืม
แม่น แต่ว่าบ้าน บ้านเราจากที่ทรายกินมาแล้วเห็ดปวกดำอร่อยสุด
หวานกรอบกว่า
แม่น เบิ่งแหน่พ้อมันกำลังขึ้นต้น
เออเราก็คอยเอาอยู่นี่ละ
นายตำ นะ
มื้ออื่นก็มาเอาอีแถวเก่านี่ละ ต้องหึนอีกได้หรือเบิ่งมันยังนุ่ม งอนปากกา
หัวส่งซบลบ
พี่นิด <laughs> พี่นิดเพิ่นเราก็มาแต่สวนยาง
ได้บ่พี่นิดไปหานะ
ทรายคือบ่เห็นถืออิหยัง สิไปไส <laughs> ไปทางไปทาง
คือมีโซ่เรามานำ
ไอ้อินบ่ให้มา
โอ้ ฮะตีเมาลูกน้ำมัน
นี่ใส่ดอกนึงนี่
ใส่ว่าทรายเห็น เออ
ฮะ เลย พูดกับมันเด้อ
เอามาได้ก่อนครับขอชี้หน่อย
โอ้จะเพิ่งกระยังเลยตัวนี้
เบิ่งสีหน้าคนเก็บครับ
ใส่แมสมาพู้นเด้อค่ะ ถอดออกแล้วล่ะ
เบิ่งผลงานเขาครับ เอาจะอยู่จุ่มเดียวว่าในยางไปใส่อยู่เด้ครับนี่ นี่ครับ เครื่องยางแล้วครับ
เนี่ยเอาบ่เบิด
อ๋อดอกนี้ไหมใหญ่ๆเลยตัวนี้ สวดเฮ้ย กล่องยางสัตว์เห็นแบบ
ชัดไหม
เห็นแบบไกลๆแบบ ถอนเขตออกแบบสวดเลย อึ๊กอืม
กินมามันถือลงข้างๆคือเบาลุงบอกน่ะ จุด โอ้โหหายแต่
<laughs> เก็บง่ายพอ
นี่มาแอบอยู่ใต้ต้นไม้ครับ ไก่ตอไม้ ตอน ต้นยูคาลิปตัส มดแดง
เอาเอาสั่น <laughs> เป็นโซโลกซนล้น
คน
เป็นห้น
บอกว่าถือ
ขร้นห้นห้วย
โชว์โชว์โชว์นะครับ
เบิ่งนะคะหม้องเดียวเครื่องก็ยัง
อ๋อ
บ่ธรรมดา
มาลูกมาที่บ่า
อ่ะกะทิน้อยห้องดู
ห้องนี้ออกบ่เนี่ย
ฮ้องบ่
เห็ดคือแต่ไส้อ่ะเห็ดไม่เบิ่งกันนะไส้ เอาพี่น้อง ออนซ่อนนี่นะครับคำว่าออนซ่อนของคนเฮา
ก็บ่รู้เด้อค่ะว่าผู้ใดมีความสุขกับอิหยัง
แม่นคนเฮามีความสุขบ่คือกันเนาะ
แต่ว่า ทรายนี่มีความสุขกับเห็ดปวก
ใช่มีความสุขกับการเล่นไอ้กับการเก็บเห็ด
ต้องมีความสุขกับการเล่นเกม
<laughs> ความสุขคนเฮาบ่บ่คือกันผู้ใดสุขจังใดก็เฮ็ดไปแบบนั้นล่ะครับ
โอ้ เมฆเอ้ยมาเก็บเห็ดน้ำพ่อเด้อ อุ้ยเอ้ย
<laughs> เมฆหมอมาเก็บอยู่บ่ครับพ่อครับ
หือ คันมันมาเห็นมันก็สิเด้อ อื้ออื้อ
หมอบ่มาเก็บแต่ว่าหมอมากินไว้ดิ
เดี๋ยวพ่อจะเชื่อตู้เย็นไว้ท่าดอก
หามามาเมฆมา
ก็เลยว่ายังกิน
มาเก็บเห็ดมาเก็บเห็ด
เดี๋ยวเอื้อยสิไปหาเด้อล่ะ
เอาอันสเก็ตมาเล่นนั่นอยู่โน่นนั่นที่ลงน้องกุดกวางให้คักควักควักควัก
เอาหม้องนี้ก่อนเนาะ
ใส่หมื้อนี้ก่อนครับ
เดี๋ยวพ่อหาเลาะเบิ่งท่าเด้อ
จ้ะ ห้ามจิ้มก่อนเด้อ
อือ
ดอกหยังใช่
อันซ้ายมืออย่าอย่าเอาหัวเข้าถุยมาเด้อลูกเด้อ
เออ
<laughs> อีสิบเซนเด้อ
เบิ่งขาเห็ดสูงขนาดใดเบิ่งดูครับ
เอาออกหมดบ่น้อ
อือหือลุ้นตามครับ
เสียงรถลงมาดิ
อือหือ
มุบมุบมุบ <laughs>
เสียงคนมาดี
หมูเขาเจ้าก็เห็นที่เขาเรามาใส่เสือเลยขนาดเอาเติ้งเดี๋ยวจะเอิญเรามาเก็บ
อีบ่าวเหรอไสวะ
คืออยู่เนาะ
มีเสียงรถมอไซค์มาครับ
เสียงมอไซค์คัน
ใส่ใส่เอากันเห็ดลงก่อนหลายแล้ว
เพราะว่าอีบ่าวบอกว่า อีบ่าวสิมาแย่งซอยเก็บ
เออ
เอาไหมตับ
เอาเลย
เอาไหมตับ เอาไหมตับ
เดี๋ยวกล้องไม่อยู่บางทีมัน
กระโดดถึงเลย
มันเป็นหยังอีกแล้ว
น้ำ
มันนั่น
โอ้ยหลุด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 
มันต้องแบบตั้งสมาธิไหมไม่อย่างมันสั่น
เอาพี่เป้าอีหลี
ไม่รุ่ง
บอกอีบ่าวไปทางอื่นเลย
มีเสียงคนมาครับผม มีเสียงคนมาครับเป็นอาบ่าว
มองนี่บ่มี
เป็นอาบ่าวไส้แล้วครับ ยายลุงกับนักนักสะดำเห็ดคือกัน แต่ก่อนปีที่แล้วนี่ต้องยกให้ยายแขกครับผม
เดี๋ยวฟ้องน้าเบ้ามาเก็บนำกันเด้อ
ปีนี้ยกให้
มันละมานำบ่บ่
ยายลุงกับพ่อน้อยครับเป็นนักสะดำเห็ด
น่า นี่
บ่มีบ่มี
เดี๋ยวทางพี่
ใช่บอกว่าอย่ามาเด้อขี่อยู่จังซี่ <laughs> อย่าเพิ่งมาเด้อ
บ่ออกทางเทิงน่ะ ออกทางเทิงกับทางข้างนี่ ทางข้างนี่ก็มีหมู่หนึง
อุ๊ย
นี่ก็เหี้ย
เหยียบ
เอาเฮียใส่
จัก
<laughs> เจ้าเดี๋ยวยังจิ้มเลยนะ
ไปตำมึงนะ
จุ่มนี่ไหมครับ
จองไว้แล้วก็ลืมหมองแค่นี้ล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งมันซะ
หากมันจะติดอันใบไผ่จังหน่อยค่ะ
ซุ่มดอกง่ายๆก่อนน่ะ
ปีตกมาเดือนนี้นี่
ซุ่มนี่
อันแบบว่า
อันดองทั้งลุมเหมือนเดิมหมองนึง
บ่ทันได้แบบไปใช้เงินจักเที่ยอยู่เดะครับพี่น้องกลับมาอยู่บ้าน
บ่ทันเฮ็ดเลยน่ะ
บู๊ยเว้าคัก
บ่อีหลีเดะแบบว่าบ่ได้ไปไสมาไสเพราะว่าก็โควิดเนาะแล้วก็แนวอยู่แนวกินพ่อน้อยก็พาไปหายามเบ็ดยามมอง
นำมาหยัง
<laughs>
นำมาเฮ็ด
นับนับว่าว
ป
หยังอะ
ใช่ครับ
าดจะมาเอา
<laughs> ได้หลายคักครับยายลุง
มันบ่มีดอกไปเมื่อเมื่อเมื่อ
มองอัน อันนั้นมันเห็น
หึ
นี่อันนี้กัน ด้วยเงี้ยเจ้าเหรียญเป็นก็สุดแล้ว
มีดหยัง เอ้า
หน้าได้หลายบ่ปานสวิไล
เต็มกะยังพ่อ <laughs> อีแม่ขูดอยู่หั่น
เขาเห็นได้ผู้ละอันมันเขาก็ออกเนาะหมู่บ้านจะบ่ไปเบิ่ง
เดี๋ยวได้ตัง
ไป
ฮะ
นี่แม่มัน
ฉันเห็นแล้วอีเมาอย่าไปหันอะ
บ่นี่นะมันทำมันดอกไง
โอ้
เนี่ยโอ้ยดอกนี่
ย
โอ้ผมบ่ญาติเจ้าเก็บดอก
บ่อีบ่าวสิเอาก็ได้แต่ว่าต้องให้ชายเป็นผู้เก็บให้
บ่ ข้อยสิไปเก็บหม้องอื่น
สิเก็บให้ไปขายดอกนะ
ขายจั่งใดนี่ครับไปขายนี่รถ
โอ้ยเรามีขาแล้ว
เราบ่แบบเอามารับซื้อไว้น่ะเฮ็ดส่งขายให้แฟนคลับ
อู้แต่พี่น้องก็บ่ทันได้อั่นคู่กันกินอยู่
บ่ว่ารับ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 ซื้อไว้นะ
เพิ่นบ่ขาย
อืม
ถามป้าศรีเพิ่นก็สิไปให้พี่น้อง
ตอนดอกเห็ด
ว่านี่
เอาบองลงข้างๆดอกลูก
โอ๊ย
เอออันนั้นมันหัก
ฮะ
เอาไว้ถอดเอาเธอละเล่ม
แม่ลุงสอนว่าจั่งใดไส
เอาบองลงข้างข้าง แต่ว่า
อย่าอย่าซี่ไหมลูกชวกลงเลย
ตอน
อันนั้นมันได้แล้ว
มันคาหากไผ่
ถ้ามันดึงเนี่ยวางเสียมไว้เอามือนั้นดึง
นี่หลุดแล้ว
มีโค้ชเทนครับผม
ทีมมาข้างๆจั่ว
<laughs>
จับต่ำๆดึงจืดนั่นแหละ
หน่อยเทนงานครับ
ทีมลงข้างๆเจี๊ยกบ่อย
อ่า
เบิ่งดีบ่
ใช่อาจจะเก็บบ่เก่งปานใดเด้อค่ะ
พอค่ะคือสีเดียวละ เอ็ดเดาสูงไปซิเนี่ย
หน่อยฉันเป็นตำเก็บโซ่โซ่โซ่
พี่ลูก ดอกบักใหญ่เด้นี่
เข้าใจแล้วค่ะ
ต้องมาข้างพี่เด้ลูกอย่างเราง่าย
คลิปนี้ที่ป่าไผ่
มันอันนั้นไหมละทั้ง อันเอาดอกนั้นก่อนนั่นน่ะต่อเฟอร์เวอร์นะ
เพื่อดูป๊อดดอกนั้น
เกิบ
ดอกนี้แต่มันเลยครับนี่
จั่ว
สัว เสียง
เลิกปวด
เสียงสัวลงดินครับ
เอาไหมดึงไหมลูก
สัว จืด ฮึบ
ลูกกู
อือหือ
มาค่ะ
อ่ะอ้อมมาพี่
อืม
ถมไว้
ลูกป่าน
แล้วบ่นี่บ่แม่นบ่
เออด้านนี้เบิดละ
ว้ายมาบังกอกเลย มา ว้าดอกนี้จะมาถือไว้ให้ก็ได้มั้ง
อยากจับค่ะ
อ๋อ เต็มไม้เต็มมือเลยครับนี่ดอกนี่
ตอนนี้เอาไว้ให้เพิ่นเป็นอันนั้นจ้ะ
ป้าโถสองดอกนี่
อันนี้เอาไว้เป็นเสื้อ
โอ้
จ้ะ
ป่ะ อ่านี่แหละครับผม ผลงานเฮา
ป๊าด เต็มก็ยังแถมมัน
เครื่องก็ยังมาแล้วครับมีแต่ดอกงามๆ
จุดต่อไป
ไปตามไปครับผมยังมีอีกอยู่ด้วยครับนี่จุ่มนี่ อืม อืมเปิดดอกไส้
อยู่ใส่ก็เปิดพอหลายดอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ขออนุญาตเอาดอกนี้ก่อน คันเราบ่จิ้มมันสิได้บ่
เด้อลูกมันอยู่ มันอยู่เตอเบอร์ไม่เน่า
เพียไส้ฟ้าอีหลี
เดี๋ยวด้วยตำมันอยู่ข้างเงาไหม
โอ้ เฮ็ดเลยยังดอกงามก็ดอกหรอก มีได้มองสีเลย
ใช่ที่เอายังครับตอนเมื่อกี้
<laughs> ใช่นึกว่าตำสิจับเห็ด <laughs> ค่าหักไหม
อันนี้เป็นโอ้โหยาวครับยาวเนี่ย เป็นผู้เก็บครับ อืมโควิด
เนี่ยเนี่ย
<laughs>
<laughs>
อย่างได้ลูก
อย่ามาย่านใส่นะ มันเป็นก็เป็นเหมือนเฮือนไป
อยู่โคกอยู่ป่าก็แล้วมาได้โควิด มีได้มองไปล่ะ
อันนี้ก็ตรวจเรื่อยอยู่ได้ครับพี่น้องมีมีชุดตรวจเนาะบางทีเขาแบบ
ใช่ก็แม่ไปตลาดไปอิหยังไปตำดอกใดให้ตำเห็น
มีอาการมีหยัง นี่นี่
นี่บ่
เอาเอาดอกนี้ก่อนใต้เอาสองดอกก่อน
เห็นบ่น่ะ อืม
โอ้
เอาอยู่ว่ะ
อ๋อเบิ่งเอาเด้อ ก็เป็นผีได้ลูกดำๆอยู่
ฟ้าใส่หลายอยู่เลยคนข้างบนคนน่ะ
อืม
เป็นไงใส่บ่ค่อยปากบ่ค่อยติงแล้วติรอบนี้
หือ ตั้งใจอยู่
ตั้งใจอยู่
มักคักก็แม่นเก็บเห็ดปวกนี่ล่ะจ้ะ
แต่นี่ถึงได้
คุณนะคุณนะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ครับ
เบิ่งกันเด้อ
ใส่แล้ว
หัวขึ้นนี่นี่นี่คนน่ะคนน่ะใส่นั่นนะ
โอ้เพียคุณ
เห็นไหม
เดี๋ยวใส่ดอกนี้ก่อน
มื้ออื่นมันยังละเฮิรนตอนนี้
อ๋อ
อันละเฮิรนละเฮิรนโอ้ป่า
โอ้ยตำเพียมันอยู่ใต้ใบไม้เพีย
ตอนนี้เขาพอเห็ดที่ต้องสงสัยครับ เบิ่งครับเป็นภูมิขยะขึ้นอยู่ครับนะครับ แต่ที่หน่อยทำการเปิดแล้วอุ้ย อุ้ยเห็นแล้วครับจุ่มหนึ่งครับ แต่ว่าเขาไปว่าใดครับเพราะว่าตำแหน่งมันทายว่าใดครับ คุณนะ จุ่มนี่ก็น้อยๆอู้กำลังน้อยๆโผล่ขึ้นมาเลยครับ
โอ้หัวหลุดหัวหล่อน
โอ้ลูกทอดหล่อน
นี่ไหมดอกนี่ไหมไอ้ต้อม
นี่นี่ดอกใหญ่ๆนะครับอ้าถูกปะถูกปะถูกปะโถ
อิหยังนี่เป็นโพโยนี่
ต่ำก็สิสะออนเห็ดจักหน่อยเด้อเพราะว่าต่ำก็เป็นคนแบบ บ่ได้มีประสบการณ์ในการเก็บเห็ดปานใดครับ
บ้านไอ้ต้อมบ่มีเห็ดปวก
แม่นบ่มีเห็ดปวกครับผมอีหลีเด้ มีเป็นเห็ดกอแดงเป็นเห็ดน้ำหมากเป็นเห็ดอยู่ประมาณนี้ไหมครับเห็ดป่าทั่วๆไปครับ
แต่คันยามออกเพิ่นออกดอกใหญ่แท้เดะ
อือกำลัง <laughs> กำลังคุมเอาดอกนี้อยู่ครับมันใหญ่โพด ช่วยไกลจังหน่อยมันกล่องมันจังสิโฟกัส นะเก็บมาทำเลย
จุ่มนี้เด้อ
จัดเลยครับ เก็บเห็ดแล้วซ้ายก็สิไปเขื่อนลำปาวต่อ
แม่นค่ะ อยู่ข้างเขื่อนลุงเลาก็บ่ได้กิน
ครับ
ยามเราได้หลายหลาย
ทางพุ่นเพิ่นบ่มีเห็ดบ่ครับทราย
บ่บ่มีโอ๊ยหัวหลุด
มีแต่ปลาเนาะทางพุ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
บ้านลุงทราย
เพิ่นก็สิหาปลาไว้ท่าแลกกัน
แลกกันทางนี้มีเห็ดก็เอาเห็ดไปแลกปลา แต่ว่าทางบนเพิ่นน้ำดีเด้ครับพี่น้องอยู่ใกล้เขื่อนลำปาวเฮ็ดหยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นี่ก็ขึ้นหมดครับเพราะว่ามีน้ำตลอดทั้งปีครับผม
อืมช่วยบ่ไอ้ต้อม
งามครับงามคือจั่งคนเก็บล่ะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ อ๋อ <laughs> ตื่นเห็ด เฮ้ยถ้าพ่อเห็นพ่อร้ายเลยเดะนี่
ตำเข้าไปน้ำไส้ไปเลยเด้ไส้เอาเลยแต่ตำสิซุ่มเข้าไป ค่อยๆซุ่มเข้าไป
เพิ่นก็ว่าอยู่มันเป็นโพงๆ
<laughs> กระถินน้อยเปิดอันอันนั้นเมื่อกี้แบบว่ามันนั่น
เสียมไปปลายถือเห็ดนะคะ โอ้ย
ตกเข้ามาเลยบ่ใช่
ซีเรียสซีเรียส
แม่นเสียงอิหยังเสียงแมงวันเขียวบ่ครับ
<laughs> จักเสียงหยังแหน่ล่ะตำ
ก็แม่นเราหาดีๆเปิดออกดีๆก็สิหลายๆอยู่เดะได้ทรายนี่
ตำหูบ่หวานทรายไปเก็บนะ
บ่รู้จัก
มันบ่ได้เห็นแบบนี้เลยเดะ
มันเป็นแปลนบ่ครับ
เอามือลูบเขี่ยไปนำ
อืมคือว่าโทรบอกแต่มาถ่ายคลิปหน่อยหั้น
ดิน ฮะ โอ๊ย
ว่าทันเพิ่นติ
เออ สั่วสิตำมา นั่งเฝ้าบ่ได้เดะ
ใส่เอาไปไกลๆครับไว้เอาไว้แถวนั้นเบิ่งนะเออนั่นล่ะ
นั่นนะคะ
นี่ครับ
ขาเรียวเล็ก หุ่นดี
ไปรอบสุดท้ายแล้วครับนี่ครับ
ตำใส่ตำดึงนำ
อืมพี่น้องดึงเอาน้ำไผ่พร้อมตำนะครับนี่ครับนี่ครับอือหือคือยาวแต่ว่าดอกนี่แหม
เอ้ยผู้ชายยาวๆค่ะ
ป๊าดโถมึงนะครับ มึงนะครับยาวครับเอาสับให้ดูเดี๋ยวตำสิดึงภาพพ่อแม่พี่น้องดึงไปนำกัน
ขึ้นบ่
โอ้ยมันก็บ่ได้แล้วครับใต้
ต้องได้
อืมได้แล้วโอ้ยมือครับ
เอามา
เอาเลยใต้ทำอยู่ไปบ่ถึงครับ
ตึ๊ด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 
อึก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 อืมคลอดเรียบร้อยแล้วครับ
ลวกนะ
พี่น้อง
ใส่เอาดอกงามครับ
เบิ่งนี่เอาเพื่อพี่น้องเบิ่งในลูกมีเต็มกระยังแต่ว่ากายเครื่องครับแต่ว่างามงามเฮ็ดเลยยังงามก็ดอก
มาเนื้อขาขาแม่
เป็นคืบพุ่นแน่นอนลูกพุ่นน่ะ
คุณอ่ะ
โอ้ <laughs> ผิดลึก
อืม
ฝากคลิปพี่น้องในลูกเอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปไปเก็บเห็ดคลิปนี้นะเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปป่าใดอีกรอลุ้นกันจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม หาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาแบบนี้แหละครับ
ม่วนคักค่ะ
ไปบัดนี้เฮาบ้านลูก